สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในเครื่องบิน American Airlines กำลังเดินทางจาก Los Angeles Airport ไป Kona Hawaii นะคะ ใช้เวลาบินประมาณ ห้า ชั่วโมง สิบ นาที ก็จะถึงที่ Kona Airport เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นที่นั่งของสายการบินทั่วไปและในอเมริกา ก็จะมีที่ใส่แมกกาซีนตรงนี้นะคะ นะคะ American Airlines แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ดึงขึ้นนะคะ มันก็จะกลายเป็นที่วางโทรศัพท์ โดยที่มือเราไม่ต้องถือนะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะปิดก็ดันขึ้นไปแล้วก็กด อันนี้ก็จะเป็นถาดอาหาร ก็หมุนแล้วก็ลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุม เอาไว้ใส่แก้วน้ำต่างๆ อันนี้เลื่อนได้ให้เข้ามาใกล้ตัวเรานะคะ จะปิดก็เอาเข้า แล้วก็ดันขึ้นไป แล้วก็หมุนปิด เขาก็จะมี
My brother-in-law says, yes, I remember, even though it's been fifteen years.
สาย ปลั๊ก ที่เป็น ขาสามขาของอเมริกาเขานะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างที่เห็นไฟเขียวๆตรงนั้น ก็คือว่าเป็นที่เสียบปลั๊กนะคะ โอเค แล้วเจอกันที่โคนา Hawaii นะคะ บาย